นะฮะ กลับมานะฮะสำหรับเกม Harvest Moon นะฮะ Hero of Leaf Valley นะฮะ หลังจากที่เล่นไปนะฮะ ทำให้เรานั้น รู้ว่าเสียงเกมทำไมดังจังวะ ไม่ใช่ โอเค ถือว่า เอ้ย เดี๋ยวมันดังเกินจริงว่ะจริงๆ เดี๋ยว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 ค่อยปรับเอาตอนเน้นตอนอ่าตัดต่อ <laughs> โอเค รดน้ำต้นไม้พวก จังหวะนี้รดไม่ลดไม่ได้ คือซีรีส์นี้ต้องรีบทำต้องทำเรื่อยๆ อย่าทิ้งนาน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม นะฮะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงจอยก๊อกแก๊กต้องขออภัยอะแม่งอนาล็อกแม่งยังแข็งอะไม่ใช่มัน มันเจ็ดร้อยอะของอะไรนะอีของอะไรนะ Logitech เออ สั่งซื้อมาซะอย่างดีเลย ก็ดีนะ แต่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่า อ่า เราสามารถ เราสามารถปรับได้ ปรับเป็น หมุนข้างได้ เอาไงดี left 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 right โอเค เยี่ยม สามารถเดินแล้วหมุนได้ไหม โอเค โอ้ใช้ได้เลย นะฮะ สุดยอดมาก โอเค เราตักน้ำมาเมื่อกี้ นี่เราก็หมุนได้นะฮะ เดินไปหมุนไปได้ <laughs> ใช้ได้ของ พี พี ได้ พี พี นะ เออ จอยก็แกะขออภัยนะ มันคือ mechanical joy นะฮะ ไม่ใช่ นะฮะ มั่ว คือปุ่มมันกดเนี้ย เนี่ยปุ่มมันอะปุ่มมันกดแบบดังมาก <laughs> ไม่รู้มันจะดังไปไหนนี่เกิดเล่นตอนมืดนี่แบบ นะฮะ อ๋อ เวลาหมุนก็ต้องหมุนอย่างนี้ด้วย โอ้ให้ตายเหอะ โอเคเราต้องเอานมให้หมาแดกนะฮะ ให้หมากินนะฮะ เอ้า ไม่ใช่เก็บใส่กระเป๋า เราจะให้หมากิน อ่า เราจะให้หมากินนะฮะ อ่า input กด โอเค put in put in นะฮะ put in ไม่ใช่ input โอเค เยี่ยม ไปรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาให้อาหารไก่ ไก่ไหมครับ ไก่ซื้อไหมครับ จะกลับแล้วไก่ จะกลับแล้วไก่ อ่ะ เก็บไข่มา เราจะได้ตังค์นะฮะ เก็บตังค์ก่อนตอนนี้ ดูเงินดิ ดูเงินดิ หมดไปเท่าไหร่แล้วเงินเนี่ย เงินเนี่ยหมดไป โอ้โห หมดไปหลายบาทมาก หมดไปกับอะไรบ้างว่าลืมแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ไปย้อนไปดูคลิปเก่า โอ้ยให้ตายเหอะ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ ยังมีไก่นะฮะ ยังมีวัวนะฮะ ยังมีม้าให้เราขี่นะฮะ มีวัวให้รีดนมวัวนะฮะ มีไก่ให้เก็บไข่ไก่นะฮะ แล้วก็มีหมาไว้ให้ ให้นมหมากินนะฮะ ซึ่งแม่งถ่วงชิบหายบอกเลย เฮ้ย มันยืนเลยนะที่เราโอ้ นะฮะ เราต้องกลับไปที่ล้าว ไม่ใช่ล้าว คอก เออ คอกวัว ไป ตอนนี้มีอาหารอยู่ในตัวเยอะนะฮะ อาหาร อาหารวัวนะฮะ ไม่ใช่อาหารคนนะ มันคืออาหารวัว อ่า อาหารวัว อาหารวัวนี่ง่าย อาหารวัว เอาวัวมือไอเอาทำไมอาหารวัวให้หมากินวะ เออ งงดิ งงดิ โอเค วาง โอเค วางเลย อันนี้ อันนี้นี่ด้วย อ่า เยี่ยมไปเลย วัวเอ๋ยวัว โอเค ทำไมต้องเกิดเป็นวัว ขัดวัวหน่อย รู้สึกว่าทำไมช่วงนี้มันคันอะไรบ่อยๆวะ อาบ อาบน้ำก็อาบนะ แล้วมันคันเลยไม่รู้ นะฮะ เรียบร้อยฮะ ได้ไซส์ M นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย เอ่อ เบ็ดตกปลา เดี๋ยวเอาห่างๆมือเลยดีกว่า ไอ้พวกจอบอาวุธสงครามเนี่ย แม่งเดี๋ยวทุบตีวัว วัวตาย ให้ตายเหอะ เฮ้ย ม้า ม้า เราต้องคุยกับม้า แต่ม้าเราไปข้างนอกกันดีกว่านะ คลิปนี้ไม่อยากไปขุดแร่เลย แต่แม่งต้องทำ และเราก็ลืมแล้วด้วยว่าเลี้ยงแร่อย่างไร อย่างไร คือไม่รู้มั่วเอาละกัน ไม่รู้ว่ามั่วเอาละกันนะ ขี้เกียจเลี้ยงแล้ว มันรู้สึกว่าขี้เกียจตัดไปตัดมา เออ นะฮะ ขี้เกียจตัด เล่นก็เล่นไปเลย หลุย หลุย ทำอะไรเหรอ หลุยนี่แบบตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก ทำไมต้องพูดเนอร์ นั่นดิ คุยกับม้าก่อนลืมคุย ไม่ได้ ไป ขี้เกียจทำพาร์ทไทม์กับบ๊อบบี้นะฮะ สแกนดีดีเวีย ไม่ใช่ ไม่อยากคุยกับมันเลย โอเค เรามานี่ซิ เอานี่หน่อยไม่ได้ อ่า ไม่ได้หรอก ต้องเอานี่ เวลี่เบอร์รี่ เอาไว้กินนะฮะ ไปตกปลาดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องให้ดอกไม้กับนาธาน ไม่ใช่ ไลล่า ไลล่านี่มันอยู่ร้านดอกไม้ ขี้เกียจไป ขี้เกียจตลอด อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ อยู่กับม้ากับวัวอะไรเงี้ย อืม อยู่ไม่ได้ ไปเถอะม้าเอ๋ย เรา เราว่าเรา เดี๋ยว Harvest Moon นี่คือช่องนี้จะมีแต่ Harvest Moon นะฮะ บอกไว้ก่อน Minecraft ยังมี Harvest Moon เลยนะอีกสักพักจะมี Harvest Moon Back to Nature ตามไปด้วยนะฮะ รอติดตาม ติดตูดติดตามชมกันดีๆ ไม่ได้เนื้อเรื่อง แต่คือเล่นเรื่อยๆนะฮะ เล่นเรื่อยๆ หรือเปล่าวะ แม่งเห็นทิ้งซีรีส์ มีคนบอกพี่ทิ้งซีรีส์แบบรัวๆเลย เออ ช่างมันฮะ คือซีรีส์ที่ไม่อยากทำก็ขี้เกียจทำแล้วเบื่อเหมือนกัน ต้องมานั่งทีละอันสองอันเนี่ยนะ อยากมีเวลาไปแคสก็ค่อยไปแคสนะครับ โอ้โห my goodness why เดี๋ยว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 ต้องเอา เอานี่มาก่อน แล้วก็หันไปฮะ อ่า อ่า แล้วก็ทุบตรงไหนวะ ทุบตรงไหนวะ อันนี้วะ อันนี้นะใช่อ่า โอเค ทุบอันนี้แล้วกันนะ ถือว่าทุบอันนี้แล้วกัน <laughs> คือไม่รู้ลืม น่านไง ทุบผิดจิมจิม อะ คืออะไรเนี่ย เก็บไปแล้วกัน ไม่รู้ อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง อืมอืมอืมโอ้โห แร่มีแต่ขยะนั้นเลยนะฮะ จริงๆไม่ต้องไม่เอาก็ได้นะ เดินออกเลย ขี้เกียจ ดูดิมันมีแต่เศษหินแผ่นหิน มีเหล็กมีทองนิดนึง ไม่มีบล็อกให้เลย ถ้าเกิดมีบล็อกนะ รับรองครับขวานนี่ได้แน่นอน แต่เราไม่ต้องทำพาร์ทไทม์บ่อยๆนะ ประเด็นคือต้องทำพาร์ทไทม์บ่อยๆ คือคลิปก่อนเนี่ยมันอาจจะแบบ เหนื่อยนะฮะในการพูดนะฮะ นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่มันพยายามพูด พยายามพูดให้มัน ออกไปนะฮะ โอเค ไป เสียงจอยนี่จิ๊กจิ๊กจิ๊กเลยฮะ เดี๋ยวกลับไปจอยใจเดิมจอยเดิมก็ได้นะ แต่จอยนี้มันซื้อมาต้องให้คุ้มเพราะเจ็ดร้อยห้าสิบ จริงๆจะซื้อของเลเซอร์นะฮะ ไอ้ Sabertooth นะ แต่ตังค์ไม่พอนะฮะ ตอนนั้น เอาไปลงอะไรกับบางอย่างนะฮะ หายหมดเลยเงินตู นะฮะ เอาแล้วนี่อะไรนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย What the heck What the heck man โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  อ่ะชิบหายแล้ว เอางี้แล้วกัน ทุบตรงไหนก็ทุบเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเราทุบตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้อง เรา เราต้อง เราต้องมาทางนี้ แล้วก็เลื่อนลงด้านล่าง คือจำไม่ได้ฮะ จะบอกโง่ก็ได้นะฮะ แม่ง เดี๋ยวนี้แม่งเอาเลย น้องๆจะพิมพ์อะไรเชิญเลย นะฮะ เชิญเลย จะพิมพ์อะไรพิมพ์เลย โอ้โห ดูจากแร่แล้วแม่งไม่อยากเก็บเลย แบบแร่มึงอะฮะ โอ้โหเลือดบ้ามากเลยอะ โคตรเซ็ง โคตรโซแซด บอกเลยตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ทุบตรงนี้เลย อ่า ทุบตรงนี้เลยแล้วกันนะ ทุบเลยแล้วกัน เฮ้ยจบปุ๊บ นั่นแหละ ได้มาสองอัน โอ้ แรงหมดเลย นะฮะ วันนี้ไม่มีเกียวเบ็ดนะฮะ ไม่ใช่ตกปลาเลยนะฮะ จบกัน อีอี ทุบได้ไหม โอ้ย แรงหมดเลย ตัวเอกกู แรงเลยหมดหมดเลย กินอะไรให้มันแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยวะ นี่นะ กินนี่มันจะ อ่ะ เพิ่มสักนิดให้กูทุบได้สักทีหนึ่งจะดีใจมากเลย เอานั่นไง นั่นไง นั่นไง มึงเป็นอะไรนักหนา เดี๋ยวลืมไปว่า อันนั้นล็อก มีแร่แต่แบบ แร่มันอะไรก็ไม่รู้ เอาเฮ้ย หม้อเป็นพอต พอต โอ้นี่มันกินแล้วเพิ่มเยอะหรือเปล่าวะเนี่ย แดกแป๊บ โอ้โห ทุบได้ครั้งหนึ่งพอ โอเค เยี่ยม ไป กลับดีกว่ามูเฮา เอาแร่ไปขายให้มันได้เงิน แล้วก็กลับบ้านไปนอน คลิปอาจจะสั้นนะฮะ เพราะว่าต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะฮะ ไม่ต้องห่วงวันสองวันพอ วันหนึ่งสองวันพอนะฮะ เฮ้ยมันคันอยากอาบน้ำจังร้อนนะฮะ เหงื่อซกเลยนะไม่ต้องห่วง ร้อนมากนะฮะ วันนี้ลงไปละทำหน้าหนวดใส่กูอีก โอเคมาไปเลย ม้าไปเลย ม้าม้า โอ้ยม้าวิ่งเร็ว ชอบชอบ ไม่เสียเวลา คุณค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม เก็บตกปลาแล้วอะนะ โอ้แร่แร่ขายแร่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ไอหาช่องแค่นี้มึงจริงๆมึงก็ม้ามึงก็เดินไปได้นะเอ้ยไม่ใช่ม้ามึงก็วิ่งไปได้นะ แต่ทำไมมึงไม่วิ่งวะให้กูเดินเนี่ยโอ้ยสวัสดีครับเกวน เร็ว ดู อ้าว กดอะไรไม่รู้ อ่าขายเว้ย มาขายทุกอย่างเลยนะมีทุกอย่างขายทุกอย่าง มีทุกอย่างขายทุกอย่างมีทุกอย่างทุกอย่างขายทุกอย่างมีหนึ่งอันขายหนึ่งอันมีหนึ่งอันขายหนึ่งอันมีสามอันขายหมดเลย เก้าสิบบาทกูเอาเอ้ยโอ้โหสิบหกชิ้นโอ้ my god หนึ่งร้อยหกสิบบาทโคตรคุ้มกูเดินเก็บนี่เพื่อเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหวันนี้โคตรคุ้มค่า ขายสิอยู่ได้เหรออันตั้งเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยคุ้มมาก ไป เดี๋ยวเราไปให้ดอกไม้แล้วขอจบคลิปแล้วกันนะฮะเพราะว่า มันไม่ไหวแล้วฮะมันร้อนมากมายนะฮะ fucking hot มากเลยครับ สวัสดีฮะลง สวัสดีเข้าไปทั่วแหละไม่ต้องห่วง เฮ้ยม้านี่มึง จะเดินทำไมเดี๋ยวกูใช้จอบทุบเอ้ยใช้ค้อนทุบ อ่ะ โอเคไปอันนี้เห็นมันตั้งตั้งนานแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นร้านดอกไม้ไลล่าจ๋าไลล่าจีบไลล่าเพื่อแต่งไลล่าเกมนี้แต่งงานได้นะฮะตอบมันใครถามอะไรถามมาเลยเกมนี้ฮะคือเดี๋ยวมั่วตอบให้จริงๆ เดี๋ยวมั่วตอบให้คือก็รู้มีเว็บนะฮะ โอ้ไรเร เอ่อตอนนี้วันนี้มึง beautiful มากเลย fucking beautiful แบบอะไรที่ fantastic มากนะฮะมันไม่ใช่โอ๊ะ อันนี้คือไม่ใช่นะฮะมีหนอนนะฮะตกใจนะฮะก็เลยทิ้งไปนะฮะ อ่านะฮะ นะฮะแล้วก็มีดอกเดียวด้วยนะฮะอ่าสุดยอดจิมจิม โอเค หวัดดี หวัดดี ไปละเห็นหน้าหวานใจก็พอโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะไม่ไหวแล้ว ออกไปกินข้าวดีกว่า ออกไปกินข้าวนอกบ้านดีกว่าออกไปกินข้าวนอกบ้าน โอเคสวัสดีทุกคนนะฮะก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมนะฮะอยากถามอะไรตอบถามมาเลยนะฮะเดี๋ยวลงไปตอบให้นะฮะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะฮะอย่าลืมนะฮะคือแม่งเรื่องราวมันมีเยอะมากเลย นะฮะมันมีตั้งแต่ตอนกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่ตั้งแต่เอ่อ แรกๆเลยนะฮะมีเรื่องราวมากมายใครที่อยากรู้ก็ไปติดตาม ในเพจนะครับผมด้านล่างนะฮะ description นะผมลองกดเข้าไปนะฮะมันจะมีคำว่า Facebook นะฮะอยากได้ Facebook พี่เอาไปเลยนะใต้ล่างมีอยากได้ Fanpage ผมก็เอาไปเลยมีอยู่นะฮะ ครับผมนะต้องถอดหมวกนะฮะเพราะมันครับผมทุยไม่ใช่โอเคนะฮะขอบคุณน้องๆที่รับชมมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมต้องถอดหมวกนะฮะทุยไม่ใช่